สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้มาชวนเตรียมอาหารคลีนนะคะสำหรับมื้อเที่ยงกันนะคะ เป็นเมนูข้าวกล่องมาด้วยกัน 3 เมนูค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ
ต้องเตรียมไก่กันก่อนนะคะ โดยที่ไก่ที่กินคลีนนะ จะต้องเป็นไก่ที่ไม่มีหนังอยู่แล้วนะคะ และใช้เนื้ออกไก่เท่านั้นนะคะ เราจะหั่นนะคะ 30 นาทีนะ น้ำมันหอยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ นี่นะคะ หมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 15-30 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเอาค่อยเอาไปผัดค่ะ หลังจากนั้นเราเตรียมในส่วนของพริกหวานกันนะคะ โดยที่เราจะใช้3สีเลยนะคะ ก็คือแดงนะคะ เหลืองแล้วก็เขียวนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มกันนะคะ เพราะเราใช้ไม่หมดหรอกบางทีนะคะ ค่ะ ทีนี้เราจะใส่น้ำมันนะคะ โดยที่คนกินคลีนส่วนมากจะเลือกน้ำมันอยู่2อย่างนะคะ ก็คือน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ รวมถึงน้ำมันมะกอกนะ ใส่ประมาณ1ช้อนชานะอย่างนี้นะคะ นะคะ แล้วเราก็ใส่ในส่วนของเนื้อไก่ที่เราหมักไว้นะคะ ลงไปค่ะ น้ำซุปใส่น้ำซุปที่ใส่อะไรก็อร่อยลงไปนะคะ รอจนเนื้อไก่สุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันค่ะ นี่นะคะ รอจนเนื้อไก่สุก เห็นไหมมันจะเริ่มแบบมีอะไรเห็นไหมคะไหม้แล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาเรียกอะไรนะเนื้อไก่มันจะสุกไวนะคะแล้วก็เป็นอาหารที่ทำง่ายนะคะอันนี้เราก็ทำเป็นข้าวกล่องไปกินที่ทำงานได้นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราใส่ในส่วนของ เดี๋ยวหอมใหญ่ลงไปก่อน คนให้เข้ากัน ของพริกนะคะพริกหวานทั้งหมด ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะปรุงรสนะคะตามชอบเลยนะคะ ซึ่งการปรุงรสเราก็ต้องใช้นะคะ น้ำมันหอย ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะอันนี้กะกะเอาแล้วเดี๋ยวใช้วิธีปรุงเอา ซีอิ๊วขาวโลโซเดียมนะคะความหวานนะคะ เราปรุงรสตามชอบนะคะเพื่อนๆชอบรสแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นเลยนะเราถนัดแบบไหนเราก็ปรุงแบบอย่างนั้นนะ เพราะว่าทุกคนจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวจะมีผงปรุงรสนะคะที่ช่องรักสุขภาพทำนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์สูตรนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่กล่องกันนะคะเพื่อจะเป็นเมนูมื้อเที่ยงกันค่ะ เราก็จะจัดนะคะคู่กับข้าวกล้อง100 กรัมนะคะเราต้องชั่งเลยนะถ้าเกิดเราลดน้ำหนักนะคะแล้วเราก็เอาเมนูที่เราทำไว้นะคะใส่ไปนะคะ แค่นี้เราก็จะได้อาหารกลางวันนะคะที่ไปกินนะคะที่ออฟฟิศแบบง่ายๆนะคะเห็นไหม ง่ายไหมคะ พริกหวานหลากสีเลยนะคะทีนี้ ก็ทำ1ครั้งนะคะได้ประมาณ 3-4 กล่องนะคะแบบนี้นะคะซึ่งสามารถที่จะทำขายก็ได้นะคะเมนูนี้นะคะหรือบางคนนะคะอาจจะโรยงาดำไปนิดนึงนะคะเพื่อความแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งในการลดอาหารนะคะเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะลองโรยนะคะเปลือกมะนาวลงไปในนี้เนี่ยนิดนึงนะคะจะช่วยให้อิ่มท้องนานเร็วขึ้นขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกระเทียมก่อนนะคะ สับกระเทียมให้ละเอียดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มผัดกันนะคะโดยที่เราจะใช้กระทะเทฟลอนนะคะในการผัดขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันเลยนะคะซึ่งเราเลือกใช้น้ำมันมะกอกนะคะในการทำทุกครั้งนะคะสำหรับเมนูคลีนนะ ทีนี้นะคะเราก็ใส่ นะคะแล้วก็ขยี้ไข่ ให้ไข่เข้ากันนะคะ ขยี้ลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้ใส่เราใบตำลึงที่เตรียมไว้เลยนะคะ นี่นะคะใบตำลึงเขาก็จะคายน้ำอยู่แล้วนะให้เราใส่น้ำซุปลงไปนิดนึงให้เราใส่น้ำซุปลงไปนิดนึงนะคะน้ำซุปเราก็ทำเองนะคะ และเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยนะคะในส่วนนะคะด้วยน้ำมันหอย โลโซเดียมนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะแล้วก็ในส่วนของสารแทนความหวานนิดนึงเราชิมรสตามชอบนะคะตอนนี้ปากเขาเรียกอะไรนะ ความชอบของแต่ละคนนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลานิดนึงนะ หลังจากนั้นนะคะสารแทนความหวานนิดเดียวพอค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ เราก็มาเตรียมข้าวกล้องกันนะคะโดยที่เราจะใส่อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาผัดผักนะคะที่ผัดจากตำลึงนะคะมาใส่กันนะคะก็เป็นผัดไข่ตำลึงนะคะแบบง่ายๆกันเลยนะคะสามารถทำเป็นเมนูสุขภาพได้นะคะ ก็เน้นผักเยอะๆนะคะแล้วก็อาจจะมีน้ำพริกแหนมนิดๆหน่อยๆนะคะเห็นไหม แค่นี้นะคะเราก็จะได้อาหารสุขภาพง่ายเวลาเราเอาเข้าตู้เย็นนะคะทีนี้เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะให้เราใส่นะคะซีอิ๊วขาวโลโซเดียมค่ะ นุ่มนะคะส่วนนี้จะดีมากๆเพราะนมนะคะจะช่วยไก่นิ่ม แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะน้ำมันหอยโลโซเดียมค่ะ และสารแทนความหวานนะคะ น้ำมันงาจะช่วยไก่หอมนะน้ำมันงาค่ะ สูตรนี้อร่อยมากนะคะ สำหรับคนที่กินคลีนนะคะหลังจากนั้นค่ะให้เราเอาไก่นะใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเข้าไปนะ อันนี้นะคะ คลุกอันนี้ให้เข้ากันก่อน นะคะแล้วก็เอาไก่ ทั้งหมดนะคะเข้าไป คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ให้มันเข้าเนื้อมากที่สุดนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตากแดดกันนะคะแช่ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นค่ะใส่พริกไทยค่ะ ตามชอบนะคะเคล้าต่อค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ไก่แดดเดียวนะคะพร้อมไปตากแล้ว เราก็ปิดล็อกกันเลย แล้วเอาเข้าตู้เย็นค่ะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ นี้เราเริ่มนะคะ เอาไปตากกันนะคะ มันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะ แช่เย็นไว้แล้วนะคะ ไปตากแดดไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาทอดกับหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ เพื่อที่จะไม่กินน้ำมันกันเลยเนาะ มันพริกด้วยนะคะ นี่นะคะ จะหอมฉ่ำมากเลยนะ ซึ่งเป็นเมนูที่แบบทำง่ายมากๆ ที่สำคัญนะคะ คือแบบ โลแคลอรี่มาก เหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะ แบบคลีนๆปรุงน้อยที่สุดนะคะ ได้ความนุ่มนะคะ จากนมสดนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้นมโรงเรียนก็ได้เนาะ เตาอบนะหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ โดยที่เราจะใช้อุณหภูมิที่ 180 องศานะคะ ด้านละ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราตั้งกันค่ะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับด้านกันค่ะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ด้านบนมันจะเกรียมๆแล้วเนาะ แต่ว่าเราต้องการเกรียมนะคะ ก็พลิกอีกด้าน 180 องศานะคะ เห็นไหม นี่นะคะ มันจะแห้งๆนิดนึง นะคะ180 องศานะคะ เพื่อนๆก็ใส่อีกประมาณ 10 นาทีนะคะ เอ้ย 180 องศานะคะ อีกประมาณ 3 นาทีนะ อีกด้านหนึ่งไม่ต้องการให้มันนั่นมากนะคะ เราพลิกกลับเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆแบบอยากให้ฉ่ำแบบน้ำมันเลยก็สามารถที่จะ เอาน้ำมันฉีดๆได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเอาเข้าอีก 3 นาทีนะคะ 180 เดี๋ยวเราออกมาดูกันนะคะ แน่แน่เดี๋ยวเราพอเป็นไงมั่งคะสำหรับ
เป็นไงมั่งคะทั้ง 3 เมนูหวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆกันนะคะลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้ทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ